แป๊ะแซะข่าววันนี้จะนำเสนอความคืบหน้าของโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับโดยรัฐบาลได้ประกาศชัดเจนเป็นครั้งแรกนะครับว่าจะจ่ายเป็นเงินสดจำนวน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางในประเทศเป็นจำนวนถึง 14.5 ล้านคนภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าโครงการดิจิตอล 10,000 บาทนะครับเริ่มต้นขึ้นในสมัยของนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่ามีปัญหานานับประการนะครับมีคำเตือนต่างๆนะครับอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยอาจจะเกิดความไม่มั่นคงและอาจจะเกิดการผิดกฎหมายนะครับเรื่องนโยบายการเงินการคลังของประเทศและก็ต่อมานะครับรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็เลื่อนนะครับการประกาศใช้โครงการนี้นะครับเรื่อยมาจนกระทั่งนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศนะครับและก็ได้สานต่อในโครงการนี้และก็เมื่อวันที่ 9 เดือน 9 นะครับที่ผ่านมาก็คือวันที่ 9 เดือนกันยายนพุทธศักราช 2567 นะครับรัฐบาลโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยได้ออกมาประกาศเลยบอกว่าโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับเดิมเนี่ยนะครับจะจ่ายนะครับไม่เป็นเงินสดแต่ว่าล่าสุดรัฐบาลบอกว่าจะจ่ายเป็นเงินสด 10,000 บาทให้ทันทีกับกลุ่มคนเปราะบางในประเทศซึ่งประกอบไปด้วยคนที่ถือบัตรคนจนและก็คนที่พิการนะครับและก็มีบัตรนะครับโดยจะจ่ายให้คนละ 10,000 บาทภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นคนพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับ
กลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้ก็คือกลุ่มคนประมาณ 17-18 ล้าน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ จะได้เป็นเงินสดไปเลย 10,000 บาท ส่งเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ แล้วเขาก็สามารถเอาเงินนั้นไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบบไหน กันยาเข้าตุลาเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีงวดที่ 2 ออกสำหรับคนที่ยังเหลือ ที่ลงทะเบียนอยู่อีก 10 กว่าล้านนะครับ ก็ ถ้าทำได้ ก็จะเข้าสู่ระบบดิจิทัลวอลเล็ต ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ยังไม่พร้อมด้วยอะไรก็แล้วแต่หลายๆเรื่องเนี่ยก็จะใช้เงินสดนะครับประมาณคนละ 5,000 บาทในเข้าอันนี้ถ้าเป็นการตกลงขั้นต้นนะและที่เหลืออีก 5,000 บาทเนี่ยถ้าเราจะพยายามให้เข้าสู่ กลไกของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับโดยโครงการนี้มีคำเตือนออกมาเป็นระยะระยะนะครับว่าถ้าหากว่าใช้เงินดิจิตอลนะครับไปให้กับประชาชนมันอาจจะผิดกฎหมายและอาจจะมีปัญหาตามเรื่องข้อกฎหมายตามมาก็ได้และกระทั่งหลังสุดนี่นะครับ รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ขึ้นมาเป็นนะครับนายกรัฐมนตรีก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับโครงการนี้โดยจ่ายเป็นเงินสดแทนและนอกจากนี้นะครับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนก็จะทยอยจ่ายนะครับมาไปต่อไปนะครับอาจจะถึงประมาณสักต้นปีหน้านะครับจะจ่ายเป็นเงินสดอีก 5,000 บาทต่อคนหรืออาจจะจ่ายเป็นเงินดิจิตอลอีก 5,000 บาทต่อคนก็ได้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะครับอย่าลืมแสดงความเห็นมานะครับถ้าหากว่าชื่นชอบแปะแซะข่าวก็กรุณากดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับ